ตีนผีตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตีนผีติดกระดุมค่ะ ก็คือตัวตีนผีตัว RC ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ติดเม็ดกระดุมนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยใช้ตัวตีนผีติดเม็ดกระดุมเนาะ ก็ยังใช้วิธีการใช้เข็มมือนะคะ เย็บเม็ดกระดุมติดเอา แต่วันนี้ชนจะมาสอนวิธีการใช้ติดเม็ดกระดุมด้วยจักรแบบง่ายๆกันค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าตัวตีนผีตัวนี้ใช้งานง่ายมาก ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำตัวตีนผีใส่เข้าไปที่ตัวจักรก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จูงหางได้นะคะ ใส่ไว้ใต้ตีนผีแล้วดึงไปไว้ด้านหลังค่ะสำหรับลายเย็บติดเม็ดกระดุมนะคะ ให้เราเลือกในหมวดลาย ลังดุมตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป เราจะใช้ลายเบอร์ 60 ค่ะ สังเกตจะเป็นรูปกลมๆ แล้วก็มีจุดเล็กๆนะคะ กดออกมา ลายนี้ค่ะ ตัวที่เราต้องปรับนะคะ ก็คือปรับความกว้างแคบตรงนี้ค่ะ ให้ตรงขนาด ลายที่จะใช้อะค่ะ ตรงกับรูเม็ดกระดุม ซึ่ง ตัวนี้ชนไม่สามารถบอกแบบค่าที่เป็นระบุตายตัวได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเลือก ตัวเม็ดกระดุมออกมานะคะสำหรับการติดตัวชิ้นงาน เม็ดกระดุมเราอะค่ะ ก็จะมีรูนะคะ2รูหรือ4รู ระยะห่างของรู2รูนี้ค่ะ จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเม็ดกระดุมมันเล็กอะค่ะ ระยะห่างก็จะแบบห่างกันนิดนึง แต่ถ้าเม็ดกระดุมใหญ่ระยะห่างอะค่ะ ก็จะแบบว่าห่างกันเยอะขึ้น ตัวที่เราจะใช้ปรับอะค่ะ เพื่อให้เข็มเนี่ยเขาปักลงในตำแหน่งรู2รูเนี้ยค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะใช้ตัวปรับความกว้างแคบตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกตั้งค่าค่ะ ก็คือถ้าเม็ดกระดุมใหญ่นะคะ ตัวเลขตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้น แต่ค่าเม็ดกระดุมเล็กอะค่ะ ตัวเลขตรงนี้ต้องน้อยลง แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเย็บนะคะ ใช้มือหมุนวงล้อเข้าหาตัวเอง เพื่อดูการวิ่งของเข็มก่อนว่าเข็มปักลงในรูนะคะ ของเม็ดกระดุมเนี่ยทั้ง2รูเนี่ยตรงกันไหมก่อนแล้วถึงจะค่อยเย็บนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเย็บนะคะ ตัวตีนผีติดเม็ดกระดุมเนี่ยอย่าลืมนะคะลดฟันจักรก่อนทุกครั้ง สังเกตนะคะ ฟันจักรก็จะหลุบลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเย็บนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าตัวลายของการติดเม็ดกระดุมเนี่ยเขาปรับความกว้างอะค่ะ ของตัวลายไว้ที่เหมาะสมหรือเปล่ากับเม็ดกระดุมที่เราเลือกไว้ ให้เราใช้มือนะคะ หมุนวงล้อด้านข้าง ดูเข็มนะคะ ตอนนี้ลงด้านขวาของรูเม็ดกระดุม แล้วเข็มก็จะสะบัดไปด้านซ้าย ค่อยๆหมุนนะคะ ดูว่าเข็มเนี่ยเขาลงด้านซ้ายหรือเปล่า ถ้าลงด้านซ้ายลงด้านขวาแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องปรับนะคะ ความกว้างแคบที่ตัวจักร แต่ค่าแบบว่าเข็มอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะปักลงอีกรูหนึ่งของเม็ดกระดุมได้เนี่ย เราก็ต้องไปปรับลดขนาดความกว้างแคบของตัวลายก่อนนะคะ ถ้าลงอย่างนี้ปุ๊บก็สามารถเหยียบได้เลยค่ะ เม็ดกระดุมที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ดูด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าเม็ดกระดุมที่เราติดด้วยตัวตีนผีอะค่ะ แข็งแรงมากเห็นไหมคะ ก็อย่าลืมนะคะ ลองนำตัวตีนผีติดเม็ดกระดุมมาใช้กันนะคะ